สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่ง โลตารี่ฟาร์มเทค เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ ที่ให้กับคุณพี่ชานนท์ จานชำนินะครับตำบลท่าวัดอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ ลูกค้าไปใส่รถไถบูต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ลูกค้าอยากได้ตัวเล็กเอาไปใส่นะครับ ผม จะแนะนำวิธีใช้นะครับ
พ่อมันหนัก
นี่นะครับ
พ่อมันหนักบ่
ที่
พ่อหนา
ไอ เวลาใช้ไปนะครับถ้าอยากถ่ายน้ำมันนะครับเติมเขานี่เปิดฝานี่นะครับถ่ายตัวนี้ ถ่ายตัวนี้ออกครับ ถ่ายตัวนี้ออกแล้วก็ แล้วก็ ปิดไว้ครับแล้วก็เปิดตัวนี้ออกแล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ เบอร์ร้อยสี่สิบ รุ่นนี้ถือว่าใช้ได้ครับอันนี้ก็น้ำมันเกียร์เหมือนกันเบอร์ร้อยสี่สิบเหมือนกัน ครับแต่เขาเติมมาแล้วเหมือนกันเติมมาเรียบร้อย
โอ้หนูน่ะ
ครับ น้ำมันเกียร์เติมมาเรียบร้อยจากบริษัท ครับ ฝั่งนี้จะเป็นจาระบีนะครับ ฝั่งนี้เป็นจาระบี จาระบีแต่ผมใส่น้ำมันมาหน่อยนึงเพื่อว่าให้มันเวลามันคนเข้าไปปุ๊บจาระบีมันก็จะเหลวเข้าไปน้ำมันไอ้เข้าไปลูกปืนมันก็ที่ทน ครับอัจระบี อัจระบี ครับ เป็นสกรีเป็นสองชั้นนะครับชั้นแรกชั้นสองจะกันดุมลูกปืนซึก ครับขาปั๊บได้สี่ระดับ ครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือรับประกันหนึ่งปีนะครับ รับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัท โทรโทรเข้าบริษัทเลยก็ได้ หรือจะโทรหาผมก็ได้ หรือถ้าเกิดเรื่องการรับประกันเรื่องอะไรถ้าเกิดใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยอยากถามเรื่องอะไรมีบ่โทรเข้าบริษัทเลยครับ เราไม่ต้องไปคือ ให้เขาส่งมาให้บ้านเราโอนตังค์ให้เขาอย่างเดียวครับ ง่ายไม่ยากครับ แล้วก็เสื้อแถมสองตัว
พ่อไปต้ารถไถเลย เลยเลยเลย
เสื้อของฟาร์มเทคตัวหนึ่งเสื้อโคกหินตั้งตัวหนึ่ง ครับ เสื้อแถมสองตัวนะครับ ครับ เป็นตั้งโซ่อัตโนมัติ บ่เหมือนตัวอื่นทั่วไปเป็นโซ่นะครับบ่เป็นเฟืองเด้อ ตัวนี้เป็นโซ่
มีมันมีลูกเตะข้างในบ่
มันมีตัวเตะข้างในครับมันเป็นไอ้เล็กสปริงแบนครับข้างในแล้วก็มันจะดันโซ่ไว้ตลอดเป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบแบบหนา ใบแบบ หนาพิเศษนะครับแบบชุบแข็งหัวเกียร์แบบใหญ่ แบบใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่พิเศษ เฟืองใหญ่เฟืองแบบเฉียง เฟืองแบบเฉียงลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัส ครับ ครับเวลาใช้งานไป เวลาใช้งานไปแล้วนะครับ แนะนำว่าช่วย เร่งน็อตตัวนี้เข่าสักหน่อย เพื่อที่เวลามันตีเวลามันกระเทือนนะครับมันที่รุดคลายออกนะครับพยายามขันไว้แน่นๆแน่นตลอดเวลาแต่ก็จะขันบ่อยหรอกเดี๋ยวถูกขี้ดินถูกอะไรแล้วก็จะแน่นแล้วที่นี่ ครับ โลตารี่ฟาร์มเทคใส่ได้ทุก รถไถกับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับคูปต้ายันมาฟอร์ด นะครับใส่ได้ทุกรุ่น นะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า
เพราะนี่เขาเขียนไปอย่าง
ศูนย์ แปดศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง สาม หนึ่งห้า หก นะครับวันนี้ นะครับมากับ ช่างตุนนะครับช่างตุนช่างตุนนะครับช่างตุนบัวใหญ่ จะใส่รถไถรุ่นไหนโทรสอบถามได้ครับ โทรสอบถามเลยเบอร์โทรที่อยู่ ช่วงนี้มีบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ในเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับจะไปที่ไหนก็คอยติดตาม ขอบคุณครับสวัสดีครับ